รักหรือหลอกฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ เธอจับได้ว่าเขานอกใจแต่สิ่งที่เธอได้รับกลับไม่ใช่คำขอโทษ คืนที่ฝนตกหนักเธอถูกขังอยู่กับฆาตกรที่เคยเป็นคนรัก เสียงโซ่ตรวนเสียงกระซิบแผ่วเบาและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลง เธอจะหนีไปได้หรือไม่หรือเธอจะกลายเป็นของเขาตลอดไป ห้ามพลาดเรื่องราวสุดสะพรึงที่ทำให้คุณขนลุกจนหายใจไม่ออกเด็กสาวถูกฆ่าตายโดยแฟนหนุ่มหลังจากพบว่าเขานอกใจ เสียงฝนกระทบหลังคาดังสะท้อนในห้องมืด ไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศปะทะผิวของเธอ แต่เหงื่อกลับซึมออกมาตามไรผม มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะจับโทรศัพท์แน่น หน้าจอส่องแสงสลัวเผยให้เห็นข้อความที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น คืนนี้สนุกมากเลยนะ คราวหน้ามาห้องเราอีกนะ คำพูดเหล่านั้นไม่ได้มาจากเธอ แต่เป็นข้อความที่แฟนของเธอส่งไปหาใครอีกคน เสียงลมหายใจของเธอหนักขึ้น เธอกดเปิดรูปภาพที่แนบมา ภาพชายคนรักของเธอกำลังกอดจูบกับผู้หญิงอีกคน รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความสุขที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน โลกทั้งใบดูเหมือนจะพังทลายลงตรงหน้า เสียงประตูห้องดังขึ้น เธอสะดุ้งเงยหน้าขึ้นมอง ร่างสูงของเขายืนอยู่ที่หน้าประตู เสื้อเปียกโชกจากฝนกลิ่นน้ำหอมจางๆผสมกับกลิ่นบุหรี่ลอยมาแตะจมูก แววตาของเขานิ่งเฉยราวกับไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่น้อย เธอทำอะไรเสียงของเขาทุ้มต่ำ เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ นี่มันอะไรเธอถามเสียงสั่นเครือ เธอชูโทรศัพท์ให้เขาดูหน้าจอยังคงเปิดค้างไว้ เขามองมันแววตาเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาที จากนั้นเขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เย้ยหยันและเย็นชา เธอแอบดูโทรศัพท์ของฉันงั้นเหรอ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอถอยหลังไปจนชิดกำแพง หัวใจเต้นแรงจังหวะไม่เป็นสัม มือของเขายกขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่แก้มของเธอ สัมผัสนั้นทำให้เธอขนลุก เขาไม่ได้อธิบายไม่ได้แก้ตัว เพียงแค่จ้องมองเธอรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก มืออีกข้างล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ แสงจากโคมไฟหัวเตียงสะท้อนวัตถุบางอย่าง ใบมีดคมกริบแวววาวในแสงสลัว เธออ้าปากจะร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มือหนาคว้าข้อมือของเธอบีบแน่นจนเจ็บ เธอไม่น่ารู้เรื่องนี้เลย เสียงของเขากระซิบชิดใบหู กลิ่นบุหรี่และน้ำหอมยังคงคละคลุ้ง เธอพยายามดิ้นแต่แรงของเขามีมากกว่า สายตาของเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยรักอีกต่อไป มันเป็นสายตาของใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก มือของเขายกขึ้นสูง ใบมีดสะท้อนแสงวาบในความมืดเธอพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับถูกกลืนหายไปในลำคอ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เขายังคงจ้องเธอด้วยดวงตาที่ไร้ความรู้สึก มือของเขากระชับมีดแน่น เธอพยายามดิ้นหนีแต่แขนของเขากลับรัดแน่นขึ้น เงาของทั้งสองทอดยาวบนผนัง เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นราวกับเป็นพยานของสิ่งที่กำลังจะเกิด เธอทำให้ฉันต้องทำแบบนี้ เสียงของเขาเบาแต่แฝงไปด้วยความเย็นชา เธอส่ายหน้ารัวน้ำตาไหลอาบแก้ม มือของเธอพยายามผลักเขาออก แต่เขาแข็งแรงเกินไป เธอเห็นเงามีดเคลื่อนลงมาอย่างรวดเร็ว ความเจ็บแล่นวาบเข้ากลางหน้าอก เธอหอบหายใจถี่ความร้อนของเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผล เขามองดูเธอราวกับกำลังชื่นชมผลงานของตัวเอง แววตาไร้ซึ่งความเมตตา เธอพยายามยกมือแตะที่บาดแผล ฝ่ามือของเธอชุ่มไปด้วยเลือดสีแดงเข้ม ร่างของเธอสั่นเทาแรงกำลังจะหมดลง เธอพยายามพูดบางอย่าง แต่ลมหายใจของเธอกลับขาดห้วง สายตาของเธอเริ่มพร่า เธอเห็นเขาถอยหลังออกไป มือของเขายังคงกำมีดแน่นเลือดหยดลงบนพื้น ไม่น่ารู้เรื่องนี้เลย เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน ก่อนที่ทุกอย่างจะจมหายไปในความมืดเสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย ร่างของเธอทรุดฮวบลงกับพื้น ความเจ็บปวดเริ่มจางหายแทนที่ด้วยความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง สายตาพร่าเลือนเห็นเพียงเงารางๆของเขาที่ยืนมอง ริมฝีปากของเขายังคงมีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เธอเคยรักแต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว เธอพยายามจะยกมือขอความช่วยเหลือ แต่แขนของเธอกลับไร้เรี่ยวแรง เสียงลมหายใจของเธอขาดเป็นห่วงๆ โลกทั้งใบของเธอกำลังดับลงช้าๆ เลือดอุ่นๆไหลเจิ่งนองพื้นเย็นลงทุกวินาที เขาก้าวเข้ามาใกล้ก้มลงกระซิบข้างหู เธอทำให้ฉันต้องทำแบบนี้เอง มือของเขาลูบเส้นผมของเธอเบาๆ เหมือนครั้งที่เคยทำเมื่อยังรักกัน แต่ตอนนี้มันต่างออกไป เธออยากจะกรีดร้องอยากจะหนีไปจากตรงนี้ แต่ร่างกายของเธอกลับไม่ตอบสนอง เปลือกตาของเธอหนักขึ้น เสียงฝนเริ่มห่างออกไป สติของเธอกำลังหลุดลอย แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง เธอเห็นเงาใครบางคนสะท้อนจากกระจก มีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงประตู แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าแผ่วเบาแต่มั่นคง เขาหันขวับไปมองดวงตาวาวโรดราวกับสัตว์ป่าถูกล่า ร่างสูงของใครบางคนยืนอยู่ที่ประตู เงาของเขาทอดยาวไปตามแสงไฟสลัว ฝนยังคงตกหนักละอองน้ำซึมผ่านเข้ามาตามรอยแตกของหน้าต่าง อากาศเย็นเฉียบแต่บรรยากาศกลับอึดอัดจนหายใจแทบไม่ออก เธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง เงานั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในความเงียบ เธอพยายามเพ่งมองแม้ดวงตาจะพร่ามัวจากความเจ็บปวด ร่างที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ใบหน้าของเขาถูกแสงไฟสาดกระทบ ชายหนุ่มคนเดียวกับที่อยู่ในรูปถ่าย คนที่แฟนของเธอแอบนอกใจไปหา สายตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความตกใจ แต่มีบางสิ่งที่ทำให้ขนลุกซู่ เขาไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวต่อภาพที่เห็น กลับกันเขาคลี่ยิ้มช้าๆ รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ แฟนของเธอขยับตัวเล็กน้อยมือที่กำมีดแน่นกระตุกเบาๆ บรรยากาศเงียบสนิทราวกับทุกอย่างหยุดนิ่ง ฝนยังคงเทกหน่ำเสียงน้ำหยดลงจากชายเสื้อของคนที่เพิ่งเข้ามา เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวดวงตาจ้องตรงไปยังชายที่เพิ่งลงมือสังหาร ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงเสียงหายใจแผ่วต่ำและแรงกดดันที่หนักอึ้งในอากาศ เธอพยายามเปล่งเสียงแต่ลำคอแห้งผาก ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยวสติของเธอกำลังจะดับลง ก่อนที่ความมืดจะกลืนกินทุกสิ่งเธอได้ยินเพียงเสียงสุดท้าย เสียงหัวเราะเบาๆของชายปริศนา และเสียงของใบมีดที่ถูกชักออกมาอีกเล่ม เสียงโลหะเสียดสีกับปลอกมีดดังขึ้นในความเงียบ แสงสะท้อนวาบจากคมมีดอีกเล่มที่ปรากฏขึ้นในมือของชายปริศนา รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ดวงตาฉายแววบางอย่างที่อ่านไม่ออก แฟนของเธอชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะกระชับมีดในมือแน่นขึ้น แกมาทำไม เสียงของเขาแข็งกระด้างราวกับพยายามปกปิดความหวาดระแวง ชายปริศนาไม่ตอบเพียงแค่ย่างเท้าเข้ามาใกล้ ฝีเท้าแผ่วเบาทว่ากดดันจนห้องทั้งห้องเหมือนจะแคบลง เธอพยายามเคลื่อนไหวแต่ร่างกายหนักอึ้ง เลือดอุ่นๆยังคงไหลออกจากบาดแผลซึมลงไปตามพื้นเย็นเฉียบ ดวงตาพร่าเลือนของเธอจับจ้องภาพตรงหน้า ชายสองคนยืนประจันหน้ากัน เสียงฝนดังขึ้นราวกับโหมกระหน่ำหนักขึ้นทุกวินาที เธอพยายามอ้าปากขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายปริศนากระตุกยิ้มบางๆ เธอไม่ควรเห็นแบบนี้เลยนะ เขาพูดเสียงเรียบ ก่อนที่แฟนของเธอจะทันได้ตั้งตัว คมมีดก็กระชากผ่านอากาศพุ่งตรงไปที่ร่างของเขา เสียงแหวกอากาศดังแผ่วตามมาด้วยเสียงฉีกขาดของเนื้อ แฟนของเธอเบิกตากว้างร่างของเขากระตุกแรง มือปล่อยมีดที่ถืออยู่ร่วงกระทบพื้นดังแกร่ง เลือดไหลทะลักออกจากปากและบาดแผลที่กลางลำตัว เขาทรุดลงช้าๆดวงตายังคงเบิกโพลง ชายปริศนายังคงยิ้ม เธอพยายามเพ่งมองเขาท่ามกลางม่านแห่งความมืดที่กำลังกลืนกิน ก่อนที่สติของเธอจะดับวูบไป เธอเห็นชายปริศนาเอื้อมมือมาหา ปลายนิ้วเย็นเฉียบแต่เบาๆที่แก้มของเธอ ทีนี้ เธอก็เป็นของฉันแล้ว เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน ก่อนที่โลกทั้งใบจะดับลงสนิท เธอจมหายไปในความมืด ทุกอย่างเงียบงันร่างกายไร้ความรู้สึก แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดึงเธอกลับมา เสียงหยดน้ำไม่ใช่จากฝนที่ตกกระทบหลังคา แต่เป็นเสียงหยดเลือดที่ไหลลงบนพื้นทีละหยดทีละหยด เปลือกตาของเธอหนักอึ้งแต่เธอรู้สึกถึงแรงสั่นไหวที่ปลายนิ้ว ร่างกายยังคงเย็นเฉียบความเจ็บปวดจากบาดแผลยังไม่หายไป เธอพยายามจะขยับแต่กลับรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ เสียงฝีเท้าดังขึ้นช้าๆ เขากำลังเดินเข้ามาใกล้ เธอสัมผัสได้ถึงแรงกดเบาๆบนหน้าผาก สัมผัสอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความน่าขนลุก เธอจะต้องตื่นสิ เสียงของเขาดังแผ่วข้างหู เธอหอบหายใจสะดุ้งเฮือกลืมตาขึ้นทันที แสงไฟสลัวกระพริบวูบวาบเพราะแรงลมพายุจากภายนอก เธอเห็นร่างสูงของเขายืนอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มที่เพิ่งฆ่าแฟนของเธอ ตอนนี้กำลังมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน มีดในมือของเขายังเปื้อนเลือดสดๆ แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกที่สุด คือรอยยิ้มบางๆที่ยังคงประดับบนริมฝีปาก ฉันรู้ว่าเธอจะต้องกลับมา เขาก้มลงช้อนตัวเธอขึ้นจากพื้น กลิ่นเลือดคลุ้งไปทั่วอากาศแต่แขนของเขากลับอบอุ่นจนน่าประหลาด เธอพยายามดิ้นแต่แรงของเธอมีไม่มากพอ เธอเป็นของฉันแล้ว เสียงกระซิบนั้นเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความหลงไหลที่น่ากลัว เธอถูกพาออกจากห้อง ห่างจากร่างไร้วิญญาณของคนที่เคยเป็นที่รัก เสียงฝนยังคงตกหนัก แต่ไม่มีเสียงกรีดร้องของเธออีกแล้ว เธอถูกอุ้มออกจากห้อง ร่างกายอ่อนแรงเกินกว่าจะต่อต้าน สายฝนโปรยปรายกระทบผิวเย็นเฉียบของเธอ แต่ความหนาวจากสายตาของเขากลับเย็นกว่าฝนที่ตกลงมา เธอหันมองผ่านไหล่ของเขา เห็นร่างไร้วิญญาณของแฟนหนุ่มนอนแน่นิ่งบนพื้น เลือดยังไหลซึมเป็นแอ่งสีดำแดง ดวงตาของเขายังคงเบิกกว้าง ราวกับยังตกอยู่ในห้วงความหวาดกลัวสุดท้าย เธออยากจะกรีดร้องอยากจะหนีไปจากตรงนี้ แต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในลำคอ แขนของเขากระชับแน่นขึ้น เธอจะปลอดภัย เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอส่ายหน้าทั้งน้ำตา ปล่อยฉันไป เสียงของเธอสั่นเครือ เขาหยุดเดินก้มลงมองเธอ รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ ฉันทำเพื่อเธอ ดวงตาของเขามีบางอย่างที่อ่านไม่ออก เธอรู้ ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา และเธอก็รู้ ว่าต่อจากนี้เธออาจไม่มีวันได้เป็นอิสระอีกต่อไป ฟ้าแลบสว่างวาบ เงาของเขาทอดยาวบนพื้นเปียกชื้น ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลงอีกครั้ง เธอจำไม่ได้ว่าถูกพาไปที่ไหน สติของเธอขาดห้วงทุกอย่างเลือนราง เสียงฝนยังดังอยู่ไกลๆ ลมหายใจอุ่นของเขาอยู่ใกล้เกินไป เธอรู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบที่แก้ม มือของเขาลูบเบาๆ เธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง เปลือกตาหนักอึ้งราวกับถูกกดทับด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอได้ยินเสียงบางอย่างเสียงของโลหะกระทบกันเบาๆ กลิ่นบางอย่างโชยมาแต่จมูก ไม่ใช่แค่กลิ่นเลือด แต่เป็นกลิ่นของเหล็ก ของสนิม เธอพยายามลืมตา แสงไฟสลัววูบไหวเหนือศีรษะ ห้องนี้ไม่ใช่ที่ที่เธอรู้จัก กำแพงซีดเก่าผนังแตกร้าว ราวกับสถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานาน ข้อมือของเธอหนักผิดปกติ เธอขยับเสียงโซ่กระทบกันดังขึ้นในความเงียบ หัวใจของเธอเต้นรัว เธอถูกล่ามไว้ เขายืนอยู่ตรงนั้นมองเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ ตอนนี้เธออยู่กับฉันแล้ว เขาก้าวเข้ามาใกล้ก้มลงกระซิบข้างหู และเธอ จะไม่มีวันหนีไปไหนได้อีก เธอสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นรัวความเย็นของโซ่ตรวนรัดแน่นที่ข้อมือ เธอดิ้นรนพยายามดึงแขนออกจากพันธนาการ เสียงโลหะเสียดสีกันดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนโซ่เหล่านั้นก็ไม่มีวันคลาย เขายังคงยืนมองเธอ รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ดูอ่อนโยนอีกต่อไป มันคือรอยยิ้มของใครบางคนที่รู้ดีว่า เหยื่อของเขาไม่มีทางหนีไปได้ ไม่ต้องกลัวนะ เสียงของเขานุ่มนวลผิดกับสถานการณ์ที่เธอเผชิญ เขาก้มลงช้าๆมือของเขาสัมผัสที่แก้มของเธอเบาๆ เธอสะบัดหน้าหนีน้ำตาเอ่อคลอ ปล่อยฉันไปเถอะ เธอวิงวอนเสียงสั่นเครือ แต่เขากลับส่ายหน้าดวงตาของเขาเปล่งประกายประหลาด ฉันทำทั้งหมดนี้เพื่อเธอ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เขาไม่เหมาะกับเธอ เขาทำร้ายเธอ เขาทรยศเธอ เธอส่ายหน้าแรงน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอเป็นของฉันเสมอมา มือของเขาเลื่อนลงมาสัมผัสโซ่ตรวนที่พันรอบข้อมือของเธอ ดวงตาของเขาจับจ้องเธออย่างแน่วแน่ และจะเป็นของฉัน ตลอดไป เธอสะอื้นให้ความหวาดกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่าง เสียงโซ่กระทบกันดังก้อง แต่เสียงหัวเราะเบาๆของเขาดังกว่าทุกสิ่ง เธอสั่นสะท้าน ความเย็นจากโซ่ตรวนความหวาดกลัวที่เกาะกินหัวใจ เขายังคงยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเขาทอประกายบางอย่างที่เธอไม่อาจเข้าใจ เธอหอบหายใจที่มองหาเส้นทางหนีแม้จะรู้ว่าไม่มี เธอรู้ ว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้เธอจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่ เธอสูดหายใจลึกพยายามสงบสติ ฉันเข้าใจแล้ว เสียงของเธอเบาหวิวแต่เขาชะงักไป เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยมองเธออย่างไม่แน่ใจ เธอเข้าใจอะไร เธอกลืนน้ำลายฝืนยิ้มทั้งที่มือยังสั่น นายทำเพื่อฉัน นายแค่ไม่อยากให้ฉันเจ็บปวดอีกใช่ไหม เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่รอยยิ้มนั้นจะกลับมาอีกครั้ง ใช่ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ เธอพยักหน้าหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เธอต้องเล่นตามน้ำต้องทำให้เขาเชื่อใจ งั้น ปลดโซ่ฉันสิ เธอจ้องเข้าไปในดวงตาของเขาพยายามทำให้เสียงของเธอดูอ่อนโยน ฉันจะไม่หนี เขามองเธอราวกับกำลังชั่งใจ ห้องทั้งห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสอง ในที่สุดเขาก็ยิ้มอีกครั้ง เธอเข้าใจฉันแล้วจริงๆใช่ไหม เธอพยักหน้าแม้ภายในใจเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เขาเอื้อมมือไปที่โซ่ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแต่ลงบนเหล็กเย็น เสียงโลหะขยับเบาๆขณะที่เขาค่อยๆปลดล็อกตรวน หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เมื่อโซ่ร่วงลงพื้น เธอรู้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวของเธอ ทันทีที่มือเป็นอิสระเธอกระโจนออกไป เธอผลักเขาออกสุดแรง เขาเซถอยหลังไปกระแทกเข้ากับกำแพง เธอไม่รอช้าพุ่งไปที่ประตู มือสั่นสะท้านขณะที่คว้าลูกบิด เธอบิดมันสุดแรงประตูเปิดออกพร้อมเสียงลมกรรโชก สายฝนยังตกหนักถนนเบื้องหน้ามืดมิด แต่เธอไม่ลังเล เธอวิ่งวิ่งทั้งน้ำตาวิ่งทั้งร่างกายที่บอบช้ำ เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องไปตามตรอกแคบๆ ข้างหลัง เธอไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาตามมา เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่เธอรู้ว่าเขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขาปล่อยให้เธอไปหรือกำลังเฝ้ามองจากความมืด เธอไม่รู้และเธอไม่ต้องการรู้ เธอแค่ต้องหนีให้ไกลที่สุด ฝนชะล้างเลือดบนร่างของเธอ ลมหายใจหอบสถานหัวใจเต้นรัว ข้างหน้ามีแสงไฟถนนใหญ่ ผู้คน เธอกำลังจะรอดแล้ว แต่ในห้วงสุดท้ายก่อนที่เธอจะพ้นจากเงามืด เธอได้ยินเสียงหนึ่งแผ่วเบา เสียงของเขา ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะหาเธอเจออีกครั้ง เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอสะดุ้งหันกลับไป แต่ที่ตรงนั้น ไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงสายฝนที่โปรยปรายลงบนถนนว่างเปล่า และเงาของบางสิ่งที่อาจยังคงเฝ้ามองเธอจากที่ไหนสักแห่ง จ้องมองเธอ รอวันที่เธอจะตกเป็นของเขาอีกครั้ง